เอาพี่น้องเอาดึงแล้วดึงแล้วเอา เฮ้ยเฮ้ย ได้ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ มื้อนี้สิพาไปใส่เบ็ดครับ กะว่าสิใส่จัก8หลังครับอยู่คลองข้างบ้านน้อยครับ เดี๋ยวเราสิไปหาจับเขียดก่อนว่ามันสิได้ครบบ่ เอาเป็นจังไดก็ติดตามยาวไปนำกันครับ ไผสิว่าหยัง นี่ครับพี่น้องครับ การใส่ของเฮาเนาะ เอาเสียวขามันจุ่มน้ำเล็กน้อยครับ ประมาณนี้ครับ เอาติดตามไปนำกันครับ เอา <laughs> โอ้พี่น้องเบิ่ง เขียดยิบนับติกอีเราพี่น้อง ขาหนึ่งจับเสียกไว้โอ้ ตายตาย เอา หลุดที่ล่ะ เอาทำงาน โอ้ ตายตาย เอา โอ้ เอาตามต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เขาใส่เบ็ดครบแล้วครับ เขาสิมารอลุ้นกันมื้ออื่นครับ ว่าสิเป็นแนวใด สิหมานหรือบ่หมาน ฝากพี่น้องติดตาม ฝากพี่น้องติดตามยาวไปครับพี่น้องเอา มื้ออื่นพ้อกันครับ มาลุ้นนำกันมื้ออื่นครับไผสิว่าหยัง ครับผมตอนนี้ก็ตอนเช้าครับอยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ เขามาลุ้นกันครับเบ็ดที่เขาใส่ไว้หาหกหลังเมื่อคืนนี่ครับว่าสิเป็นแนวใด ติดตามยาวไปครับไผสิว่าหยัง ครับ บรรยากาศตอนเช้าเขาครับ พี่น้องโอ้หมอกหนาวๆ เอาเบิ่งนำกันครับ โอ้ใส่เขียดก็ได้เขียดคือเก่าอยู่ครับ เอาไปต่อครับไปต่อ อีกเมื่อกี้หลังครับ เบิ่งดอกผักบุ้งดอกผักบุ้ง ไปต่อไปต่อ ผักเขียกับบ่มีหมาก หลังนี้ก็คือเก่า หลังนี้ก็คือเก่าอยู่โอ้ยเป็นแนวใดเนาะ ไปไปไปต่อหลังที่สาม สองหลังแล้วครับสองหลังแล้ว อ้าวหลังนี้ก็อยู่ซื่อเอ้าพี่น้องเอาเอาเอาดึงแล้วดึงแล้วเอา เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัวเฮ้ยพี่น้องเบิ้งเป็นไดเอาเอาเบิ้งโดนๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อย่าหลุดเด้อล่ะโดนๆนะเอาเอาเอาคักโดนละคักโดนละ เอาเอา เอา เอาติดตามเนาะครับเดี๋ยวฝากเพื่อนไทยให้ก่อนมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมอยู่ครับเฮ้ย เอาครับบัดนี้ครับ ปลาขึ้นได้บัดนี้พี่น้องโอ้ยตื่นเต้นเด้ โอ้ยโอ้ย ค่อยๆค่อยๆเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกอตากอตาอยู่ เอาเอาเอาพี่น้อง ครับช็อตเด็ดครับกับเบ็ดหาหลังครับตอนนี้เขาหยามมาได้แล้วสาม เหลือสองหลังครับติดตามยาวไปครับไผสีว่าหยัง ครับไปต่อครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ยเบิดแล้วล่ะครับเฮ็ดอยู่กองจองอยู่หั่นครับ มีหอดกบยินนาติกนี่เหรอเบิ่งพี่น้อง <laughs> สิให้เบิ่งอันนี้ <laughs> เบิ่งเบิ่ง โอ้ขาหนึ่งบุดเห็นว่า ขาหนึ่งจับเสียกซ้ายหมอ เอาไปสิว่าหยังเนาะจัดไป เบิดแล้วครับ เบิดแล้วเบิดแล้ว เบิดแล้ว เอาเอา ซ้ำนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้กับบรรยากาศเศร้าๆครับหนาวๆดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ตื่นสวยในอย่างน้อยครับมื้อนี้ เอา สรุปแต้มเฮากะเดี๋ยวสิไปสรุปน้ำกันครับ ครับพี่น้องครับเฮามาสรุปครับมื้อนี้ก็ได้หาหลัง ใส่สระข้างหนองปานน้อยเฮา ได้หนึ่งตัวมื้อนั้นได้กบมื้อนี้ได้ปลาคอครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะเบ็ด10เบ็ดหาหลังไหม เอา สรุปผลงานครับพี่น้อง ได้ปนด้วยครับได้ปน คิดว่าเสี่ยวไปปนนะครับพี่น้อง ตัวด้อยเด้อกับพอดีๆเป็นเบ้าเลยนะครับ เอา เมื่อนี้ฝากพี่น้องกดติดตามกด บักกะลิงเนี่ยนะครับแจ้งเตือนเนี่ยเด้อกับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ เมื่อนี้ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง ไผสิว่าหยัง